เรื่องนี้มันน่ากลัวขนาดไหน
ผีมันมุดเตียงกันนะครับ
มุดเตียง
ใช่ขยมเตียงกันเลยอะ ดูมากพี่เลือดสาด
เขาน่ากลัวกว่าอีกอะ
อ้าว
ผมยังไม่ทันได้เล่าเลยเนี่ยนี่แค่เกริ่นนะเนี่ย
คือเรื่องชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
อะไรนะผีขยุ้มหัวครับพี่
อ๋อ
ที่ผมห่มน่ะ
ครับ
มันค่อยๆดึงลงดึงลงอย่างเงี้ยพี่
คือคุณห่มอยู่แล้วผ้าห่มอยู่ดีมันก็
ใช่ถูก
ดึงลงไปเองอย่างแบบตัวตัวนี้มาตัวตัวนี้มาที่ดึง
ตกใจ ผมผมอะก้มหัวลงมาดูใต้เตียง
เออเออเออก้มหัวก้มหัว
นะผมเห็นเลยพี่เต็มตาเลย
เห็นผี
ผมผมมันตกลงมาข้างล่าง
อ๋อ
พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ
เจอผี
ไม่ไม่ไม่เงยหน้าขึ้นมาแล้วผมก็นอนลงไปต่อนี่แหละดูทีเนี้ยผมเจอจริงพี่
เจอผี
โอ้อันนี้ของจริงละ ผู้หญิงพี่มันดึงผมลงไปใต้เตียงอะแบบดึงคอผมลงมา
เฮ้ย
ทีนี้มันขยุ้มหัวผมเลยพี่
ขยุ่มหัวโอ้โหหัวคุณโดนมันขยุ่ม
ใช่ใช่หัว
หัวไหนอะ
จ้วงอะไรกันเสร็จแล้วผมก็ขึ้นมานอนทีนี้มันหายไปเลยพี่ก็ไม่ไม่ป่วนผมอีกเลย
คุณจ้วงเขาด้วยไหม ตายห่าตายตายตาย
อ้าว